20 นะครับราคามันจะแตกต่างกันประมาณ 10 บาทนี่แหละนะครับผมนะครับเพราะว่าบางตัวบางร้านบางตัวบางรุ่นของหมดนะครับแล้วก็บางร้านบางรุ่นบางร้านก็ยังมีของอยู่นะครับผมนะฮะก็มีให้เลือกตั้งแต่ 50 วัตต์เลยนะครับจนถึง 500 วัตต์นะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับสำหรับฮีเตอร์นะครับผมนะฮะ นะครับหรือว่าจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแต่อยากจะแนะนำเนาะใช้ยี่ห้อที่มันมีไฟบอกนะครับไฟบอกว่ามันทำงานอยู่นะครับไฟบอกว่ามัน active อยู่นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าฮีเตอร์มันไม่เสียนะครับ ถ้ามันเสียมันไม่มีไฟละคราวนี้มันไม่มีไฟเรา ก็จะอนุมานได้ว่ามันเสียแล้วนะครับผมแล้วเราก็อาจจะได้เปลี่ยนได้ท่วงทีท่วงทันเนาะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฮีเตอร์เสียนะครับมันก็ทำให้น้องปลาเราป่วยได้เช่นกันนะครับนะฮะโดยเฉพาะพวกปลาบอลลูนเนี่ยควรจะมีเลยปลาบอลลูนตัวเล็กๆที่เลี้ยงในอ่างเพราะว่าการเลี้ยงในอ่างน้ำมันจะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ไวเนาะนะครับไม่ว่าจากอุณหภูมิจาก เย็นอย่างฉับพลันจากข้างตู้แล้วก็จากบริเวณเหนือน้ำนะครับก็ทำให้น้ำที่อยู่ที่เราเลี้ยงปลาบอลลูนมันเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันได้ด้วยนะครับผมนะฮะยิ่งเป็นตู้ปลาเนาะควรแนะนำเลยนะครับผมนะครับ นะฮะ ปลาทองควรใช้กี่วัตต์ใช่ไหมครับผม ปลาทองก็สามารถที่จะวัดปริมาณตามน้ำได้เลยนะครับคุณทิพย์สลีครับผมนะครับคุณทิพย์สลีวัดปริมาณน้ำได้เลยนะครับผมนะครับ1วัตต์ต่อน้ำ5ต่อน้ำ1ลิตรนะครับสมมติว่า100วัตต์ก็ใช้100ลิตรนะครับผมนะครับนะฮะ โอเคไหมนะครับ คุณทิพย์สลีก็วัดนะครับผมนะครับวัดตู้ก่อนเนาะกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับผมหารด้วย 1,000 นะครับแคปไปเลยก็ได้นะครับจะได้ปริมาณน้ำที่ ตู้ปลาของคุณเพื่อนๆนะครับผมนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้แคปได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับสูตรในการคำนวณปริมาณน้ำนะครับ โอเคไหมนะครับนะขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับแคปเรียบร้อยนะครับผมนะครับโอเคนะครับ ฮีเตอร์ใช้ยังไงใช่ไหมหลอด UV ใช้ยังไงใช่ไหมครับหลอด UV เนี่ยผมจะแนะนำให้เพื่อนๆใส่ในช่องกรองนะครับผมนะครับที่มันปิดมิดชิดอะที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับผมนะครับ เลือกจำนวนวัตต์ก็ ผมจะแนะนำเนาะผมใช้ จริงๆมันจะบอกว่า1วัตต์ต่อน้ำ1ตันนะครับแต่จริงๆผมจะแนะนำให้ใช้สัก10วัตต์ขึ้นไปนะครับ นะครับต่อน้ำ ประมาณ100ลิตรนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับ ผมใช้13วัตต์ต่อน้ำ350ลิตรนะครับผมนะครับก็ได้เช่นกันนะครับผมนะครับยิ่งวัตต์เยอะยิ่งดีนะครับมันจะช่วยในการ ฆ่าเชื้อ